ค่ะ
ตัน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 
ไฟตันน้ำมันช็อต
วันนี้
เอ้ยไม่ใช่ กรองตันน้ำมันช็อต เฮ้ยไม่ใช่
มาหาน้องนนท์ค่ะ
ไฟช็อตกรองตัน
ตายตาย นี่อะไรเนี่ย
โอ้นี่เสียนุอยู่นี่
ไปดูก่อนนี่
เห็นเสียนุแล้ว
ที่ให้เฮียเสีย
กองใช้กองอยู่
ฮะ
ฮะ
เที่ยงที่ให้ดีอะ
บ่เห็นหยังยักเทียหนอเจ้าว่า
ใช่ ใช่ตัวนั้น ครับ ตัวเดียว
มาดูกันค่ะรถน้องนนท์เป็นอะไร
ยังไม่ถอดดู
ยังเพิ่งถอดกระลม
ดูสองตัวนี้ ตัวนี้ เสียนุก็มาพอดี ตั้งแต่เสียติมรับเสียนุเข้ามาดูแลนี่เป็นยังไงบ้าง
ฮะ
ทำนิสัยเกเรหรือเปล่า
โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ
สุดยอดบอก
ไม่ไหวเลยพาทีมงานผมกินเหล้าจนเสียคนหมดแล้ว
เฮ้ย
<laughs> เอาปกติเสียนุไม่กินเหล้านะ
ไม่ได้เรื่องเลยจริงนะจริง จริง
พี่นุเอาไงอ่ะทำไมเป็นแบบนี้
พี่ FC ผมก็ไม่เชื่อนะว่าเสียนุกินเหล้า
ตอนอยู่กับตีเล็กทำไมไม่เป็นแบบนี้
ฮะ
เนี่ยดูกันหน่อย
โอ้โหเต็มเลยแล้วกรองมันรอดมาจากกรองเลย
อะไรบ้าง
เต็มเลยไหม
สวัสดีค่ะนี่ต่อแต้มดำซิ่ง
สวัสดีครับ
ไม่มีรูท่อเลยลูก โอ
ตัน้
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ไส้ตันครับ
ดูไว้ดูไว้
ไส้ตันนี่ไม่ใช่ไส้หมูนะ
ไม่
ไส้อะไร
ใช่ไส้ตันระยองด้วย
โอ้น้ำมันแทบจะไม่มีทางไปเลยอ่ะ
ดูหมุนไม่อยากจะออกเลย
มันติดเลยไหม ต้องเป่าต้องเป่า
มาเจอตอนน้องนนท์กำลังซ่อมรถพอดีเลยค่ะเหงื่อท่วมเลยตอนนี้ ยังไม่ได้สัมภาษณ์อะไรนะเห็น น้องยังเหนื่อยอยู่
โทษแต่รถมันไม่ค่อยแรงเลยความดำเลย เนี่ยทีนี้แรงแน่นอนทีนี้นอนไม่ต้องเหยียบเล่นหรอก ปล่อยคาร์ดยกล้อเลยทีนี้ ฮะ มันตันหมดเลยอ่ะดูอ่ะ
โอ้ดึงไม่อยากออกเลย
โอ้ สุดยอดเลยครับ สุดยอดตรงน้อง มันเราเอาน้ำมาล้างให้เรา ไปดึงอันนั้นได้ไหม ล้างลมมีไหม ดึงทางลมทุกปีเป่าเลย
ตอนนี้เขากำลังทำไอ้นี่กันอยู่ค่ะเขาเรียกว่าอะไรบุญก็ไม่รู้นะ เสนุกำลังพาน้องนนท์ทำอยู่ มันจะเกี่ยวกับรถแหละกองน้ำมันหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่แน่ใจ
ดึงเหมือนเป็นข้างล่าง
จะไม่ให้น้องนนท์ชมเสียหนูได้ไงดูสิเนี่ย
มันต้องผ่านกองนี้ก่อนใช่ไหม
ทำทุกอย่างเลยเนี่ยทำให้น้อง
มันจะรอดไส้
ใช่
นนท์เนี่ย
นะ
น้องนนท์จะไม่รักได้ไงนะ
เออใช่ใช่งานกองแล้วก็มานี่
ใช่ไหม แสดงว่า กองนี่เต็มเลยแหละ มันจึงรอดออกมาได้ ต้องผ่านกองก่อน ใจน้อยกันเลยกันเลยครับกันไม่ให้เหลือ
โอเคค่ะไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มาดูเสียนุกับน้องนนท์
กินข้าวหรือยัง
ซ่อมรถกัน วุ้นเส้นสายมันสวัสดีค่ะ
เสียนุเป่าลมแรงเหลือเกิน
กินหอดเด้อ อยู่ใส่นอกินเขาไป